สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจ๊หมูว่าง เลยจะมาทำอาหารให้ทานค่ะ นางบอกว่าจะทำผัดพริกแกงลูกชิ้นค่ะทุกคน เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากเลย ผัดพริกแกงลูกชิ้นแบบเข้มข้น ลูกชิ้นเด้งๆ หอมพริกแกงแน่นอนค่ะ ใครยังไม่เคยทานต้องลองนะคะ ไม่รอช้าไปดูนางทำอาหารกันเลย เริ่มจากนำถั่วฝักยาวที่เก็บจากสวนหลังบ้าน มาตัดส่วนท้ายออกก่อนค่ะ จากนั้นตัดเป็นขนาดเท่าๆกันได้เลย จะตัดสั้นกว่านี้ก็จัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่น หั่นตามแนวเฉียงเลยค่ะ ใครที่ชอบทานเผ็ดก็เพิ่มพริกไปได้อีกนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนจากนั้นนำใบมะกรูดมาเด็ด เด็ดเอาส่วนใบค่ะ ก้านแข็งๆทิ้งไปได้เลย เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมานำลูกชิ้นมาหั่นแบ่งครึ่ง เวลาทานจะได้ทานง่าย คำไม่ใหญ่จนเกินไป เสร็จแล้วไปเริ่มผัดพริกแกงลูกชิ้นกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ นำพริกแกงเผ็ดลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆ ให้แตกตัวออกจากกัน ผัดไปสักพัก พอพริกแกงเริ่มเดือด ให้ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาใส่กะทิลงไป ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ผัดให้ส่วนผสมละลาย รอจนเดือดอีกรอบ จากนั้นนำลูกชิ้นลงไปผัดได้เลย ผัดไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงซึมเข้าลูกชิ้น และมีกลิ่นหอม จากนั้นนำถั่วฝักยาวลงไป ผัดไปสักพัก ให้ถั่วฝักยาวนั้นเริ่มสลดและอ่อนตัวลง ผัดจนเริ่มมีกลิ่นหอม จากนั้นนำพริกชี้ฟ้าแดงลงไป ตามด้วยใบมะกรูด ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากัน ผัดจนให้น้ำแห้งเลยค่ะ พอได้ที่แล้วก็ตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟได้เลยกับเมนู ผัดพริกแกงลูกชิ้น ผัดพริกแกงร้อนๆ หอมกลิ่นพริกแกงเผ็ด แถมยังรสชาติเข้มข้น มีลูกชิ้นเด้งๆนุ่มๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากค่ะ หรือใครจะทำขายก็ได้นะคะ เจ๊หมูขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจ หรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ